ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับหน้างานนะครับผมวันนี้นะครับ ก็มีช่างดงนะครับช่างดงนี่ช่องอะไรเนี่ย
ช่างดง ดี ไอ วาย ครับ
ช่างดง ดี ไอ วาย นะครับแล้วก็ช่างกด
ถ้ากด ดี ไอ วาย ครับผม
เลิกทำไปหมดแล้วนะครับ
ยังไม่ได้เริ่มครับ
ฮะ
ยังไม่เลิกครับ
ยังไม่เลิกอ๋อ นี่นะครับผมวันนี้นะครับเอ่อช่างกด
ครับผม
มีโจทย์อะไรวันนี้
จะเข้ามุมฉากเหล็กคนละขนาดนะครับผมระหว่างสองคูณหนึ่งกับหนึ่งคูณหนึ่งนะครับ
สองคูณหนึ่งกับหนึ่งคูณหนึ่งเราเอามาทำเป็นกรอบนะอ่าเอามาทำเป็นกรอบนะครับก็คือเหล็กคนละขนาดนะครับนี่สองคูณหนึ่งจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเสียนโด่งเอาแกะลวดดิ
ครับ
เดี๋ยวเขาหาว่าเป็นก้อนเดียวกันนะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้นะครับสองคูณหนึ่งอันนี้นะครับสองเส้นนะครับสองเส้นนะครับ อ่าเราใช้เราเราเราจะใช้งานสองเส้นแต่อ่าส่วนนิ้วคูณนิ้วช่างดงเอ้ยช่างกด ไอ้นิ้วคูณนิ้วเนี่ย
มันเป็นเศษนะครับผมคือ
มันมันเป็นของเก่านะ
ใช่เพราะว่าเราประหยัดนะครับ
อ่าเพราะว่าเราเก็บมานะครับตัดต่อนั่นแหละนะครับนี่ดูคลังอาวุธซะก่อนนะครับไม่ใช่น้อยนะครับจะชั่งกิโลขายมันได้น้อยนะช่างกดนะ
ครับผม
ชั่งกิโลขายก็ได้น้อยนะครับนี่ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับสองคูณหนึ่งทางด้านนี้นะครับนี่หนึ่งนิ้วนะครับอันนี้คือสองนิ้วนะครับด้านนี้คือหนึ่งนิ้วด้านนี้คือสองนิ้วนะครับอ่าเขาเรียกว่าสองคูณหนึ่งใช่ไหมช่างกด
วัดเลยวัดสอง
ช่างกด
ครับผม
ใช่ไหม
ใช่ครับผม
เออ ก็นี่นะครับผมอ่านี่นะครับที่เชื่อมไปแล้วใช่ไหมช่างกด
ครับผม
นะครับต่อกันแบบนี้นะครับก็ลักษณะนี้นะครับดูด้วยตาเปล่านะช่างกดนะ
ครับ
ดูว่ามันตรงนะ นี่นะครับผมก็งานเหล็กนะครับก็จะต้องยกให้กับช่องพี่กดก็แล้วกันนะครับถนัดมากๆกับงานเหล็กนี่แหละนะครับวิธีการทำให้มันตรงไม่ได้ยากใช่ไหมช่างกด
ใช่ครับผม
อันนี้คือแม่พิมพ์หรือว่าอะไร
ครับผมผมเอาแบบเป็นตัวล็อกเส้นให้มันได้แนวขนาดแบบนี้ครับ
อ๋อครับพอขนานแบบนี้แล้วก็ทำการเชื่อมนะ
ใช่ครับ
นี่นะครับผมก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆแหละนะครับเอ่อเอามาทาบกันนะครับมันก็จะได้เป็นเส้นตรงลักษณะแบบนี้นะครับพอทาบได้แล้วก็ทำการแต้มใช่ไหมช่างกด
ใช่ครับ
นะครับก็จะได้ออกมานะครับนี่ต่อสามท่อนนะครับกับต่อสองท่อนให้ดูนะครับลักษณะก็จะออกมาตรงๆแบบนี้แหละ นี่นะครับผมในเมื่อนะครับก็เชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปทำอะไรช่างกด
เดี๋ยวเก็บรอยเชื่อมครับ
เจียเก็บรอยเชื่อมนะครับผมนี่ลักษณะงานแบบนี้ใช่ไหม
ครับ
นี่นะครับผมก็คือเชื่อมแล้วก็เจียแล้วด้วยนะครับหมุนให้ดูหน่อยนะครับนี่ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับผมอ่า
อันนี้อันนี้มันจะเป็นเหล็กบาง
มันเป็นเหล็กบางกับเหล็กหนา
ใช่ต้องใช้
ซึ่งเราเก็บเอามาใช้นะ
ใช่แล้วก็จะใช้
นะครับก็อันนี้ก็คือขั้นตอนต่อไปนะครับก็ต้องเจียก่อนนะครับก่อนที่จะมาเข้าเข้ามุมนะครับเอ่อเหล็กสอง สองคูณหนึ่งตัวนี้นะครับอ่า
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน ดี ไอ วาย งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะ
มาถึงขั้นตอนอะไรพี่กด
การวัดตัดนะครับผม
วัดวัดตัดที่ว่าเราจะเข้ามุมนะ
ใช่เพราะว่าเหล็กที่เราจะเข้าปากเอ่อที่เป็นเหล็กเหล็กคนละขนาดที่จะเข้าปากแบบนี้มุมฉากนะครับผม ที่มันจะเข้าได้นะมันต้องมีด้านใดด้านหนึ่งที่เท่ากันคือหนึ่งนิ้วคูณหนึ่งนิ้วหรือสองนิ้วคูณสองนิ้วที่เท่ากันด้านหนึ่ง
อ่ามุ สองนิ้วคูณหนึ่งนิ้ว
ใช่กับหนึ่งนิ้วคูณหนึ่งนิ้วเนี่ยมันจะมีด้านนิ้วกับนิ้วที่เท่ากันอยู่ด้านหนึ่งนะครับ
อ่าโอเค
อ่า อ่า
นี่นะครับก็
นะวิธีก็นี่จับอย่างนี้
วิธีการทำนะ
ใช่ครับผม นี่ทาปุ๊บขีดเลย
ทาบขีดเลย
ใช่ครับผม
นะครับก็ขีดด้านนี้แหละ
อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ
เหมือนกันหมายความว่า ขีดเหล็กนี้ด้วย
ใช่ครับผมนี่ให้
ขีดทั้งสองด้านนะ
ใช่ เนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมหรือเราจะวัดแบบนี้ก็ได้นะครับนี่นะครับผมสองเซน
อ่าสองเซน
อ่านี่สองเซนครับผมเหล็กนี้ก็คือคือ
อันนี้ก็คือเหล็กสองเซน
ใช่ครับผมแล้วก็อันนี้ ห้าสี่เซนครึ่งเราก็ต้องวัดมาสี่เซนครึ่งแบบนี้เห็นไหม
สี่เซน สี่เซนครึ่ง
อ่าเห็นไหม
โอเค
หลังจากนั้นก็ทำการนะครับผมใช้ฉากเนี่ย
เอ่อจับมุม
จับช่วยนะครับผมแบบนี้
อ๋อจับฉากเพื่อที่จะหามุมนะ
ใช่ครับผมแบบนี้ นะครับผม จะเป็นลักษณะแบบนี้ ทางนี้ก็เหมือนกันนะครับผมนี่เห็นไหมที่เราขีดไว้นะครับผมเหมือนกัน
อันเนี้ย อ่า อ๋อเราก็จะปาดเหมือนกัน
ใช่
อันนี้คือวิธีการง่ายๆนะ
ครับผม
มันมันซึ่งมันมีหลายหลายวิธีมากนะ
ใช่ครับผม
ที่ที่จะมาเข้าเป็นอันนี้เขาเรียกเข้าปากกบหรือว่าไงพี่กด
เข้ามุมฉากครับ
เข้ามุมฉากนะ
ครับผม
โอเคนะครับก็สรุปว่าปาดอย่างนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูเอ่อตอนใส่นะครับว่ามันจะเป็นลักษณะแบบไหน นะครับผม อันนี้พี่กดเอ่อ เอ่อวาดทั้งสองข้างทั้งสองข้างใช่ไหม
นี่ครับ
สองข้างใช่ไหม
ใช่ครับผม
นะครับวาดทั้งสองข้างนะครับผมเพราะว่าเราจะทำการตัดจะได้ตรงใช่ไหมพี่กดนะ
ครับผม
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน ดี ไอ วาย งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ
ตัดได้แล้วใช่ไหมพี่กด
ใช่ครับผม
ไหนออกให้ดูใหม่ดิมันจะเป็นยังไงนะครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอ่ะไหนลองประกอบให้ดูดินะครับอ่านะครับนี่เป็นมุมมุมฉากนะพี่กดนะ
ครับผม
เอ่อถ้าเชื่อมก็จะอยู่สวยดีนะเพราะว่าอันนี้เราจะใช้ฉากจับดูก่อนนะครับว่ามันได้หรือเปล่านะครับนี่ลักษณะก็เป็นแบบนี้นะครับอ่าสวยงาม
ใช่
นี่นะครับผมก็อันนี้พี่กด
ครับ
อันนี้ทำการประกอบแล้วใช่ไหม
ครับผม
ประกอบหมายความว่าแต้มไว้ก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่านี่นะครับผมก็ทำการแต้มไว้แหละนะครับ เอ่อโดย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 มากนะครับต้องเชื่อมด้านไหนก่อนพี่กด
อยู่ที่ชิ้นงานนะครับผมมันจะจับตรงนี้มา
อันนี้เราอันนี้เราจะเชื่อมด้านนอกก่อน
ครับผม
ชี้ให้ดูหน่อยด้านนอกตรงไหน
มุมนะ
มุมนะครับผมด้านนอกนะครับเพราะว่านะครับเราในเมื่อเราเอาฉาบจะเอาฉากจับแบบนี้ มันจะทำการขยับชิ้นงานได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่นะครับผมถ้าเชื่อมข้างในนะครับมันจะขยับชิ้นงานไม่ได้นะครับ แค่นี้เองนะครับ เทคนิคไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับผมนี่เป็นแบบนี้นะครับเชื่อมนอกนะครับเวลาเราเชื่อมนอกพอขยับได้นะครับก็แต้มในเข้าไปด้วยนะครับแต้มในเข้าไปด้วยนะครับเหมือนกันแบบนี้ นะครับแค่นี้ก็อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะเป็นกรอบนะครับผมอ่าแบบนี้นะครับอ่าเทคนิคและวิธีการทำกรอบแบบนี้นะครับก็เวลาเอ่อเราทำการนะครับเอ่อแต้มไว้แล้วนะครับยึดเกาะไว้แล้วนะครับให้ทำการเช็คจากมุมนี้นะครับเฉียงมาถึงมุมนี้นะครับอ่าแล้วก็เอามุมนี้นะครับมุมมุมนี้นะครับเฉียงไปหามุมมุมนี้นะครับอ่ามันต้องเท่ากันใช่ไหมช่างดง
ใช่ครับ
เอ่อตัวตัวนี้เมื่อกี้วัดแล้วได้เท่าไหร่
สองเมตรเก้าสิบเซนครึ่งครับ
เท่ากันใช่ไหม
เท่ากันครับ
เท่ากันนะครับก็คือดึงดึงจากมุมโน้นตรงพิกดนะครับมาถึงมุมนี้นะครับนี่หน้างานนะครับเวลาเชื่อมนะครับก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเชื่อมเสร็จทำอะไรต่อพี่กด
เจียร์ครับผม
ฮะ
เจียร์ประกอบครับ
เจียให้เรียบนะ
ครับผม
ก็นี่นะครับผมก็เป็นงานดีๆจากช่างกด
ครับผมช่างกดในช่องช่างกด ดี ไอ วาย ครับผม
ช่างกด ดี ไอ วาย นะครับผมก็ยังมีเอ่อช่องช่างโดง
ช่างดง ดี ไอ วาย ครับ
ช่างโดงก็ ดี ไอ วาย เหมือนกันแต่เลิกทำหมดแล้ว ฮะ
ยังครับ
ยังนะ ผมก็แคะแซะแงะนะครับก็เห็นนะครับงานเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับก็เอามาฝาก เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมนะครับที่ไม่รู้แล้วกันนะครับว่าเขาทำแบบนี้ก็ได้เอ๊ นะครับก็ยังไงก็ฝากเอ่อสองช่องพี่กดกับช่องเอ่อช่างโด่งไว้ด้วยกันแล้วกันบอกว่ายังทำอยู่นะครับผมเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยแหละแคะแซะแงะเอามาฝากเห็นว่าดีมีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน ดี ไอ วาย งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ